ทุกคนคะ วันนี้นะคะ เห็นไหมปักธงชาติด้วย จะไปวัดชนะสงคราม บางลำพู จะไปไหว้หลวงพ่อ ไปท่าน ถ้าโบสถ์ปิดก็ไม่เป็นไร ไปไหว้อยู่ข้างหน้าก็ได้ <laughs> ตั้งใจแล้วค่ะ ต้องไปค่ะ เพราะว่ามีคนให้ไปค่ะ ต้องไปค่ะ ไม่ใช่คนนะคะที่ให้ไปค่ะ เพราะว่าพ่อขันบอกว่าให้ไปไหว้ค่ะ ยังไงต้องไปไหว้วันนี้รถบอกว่า ไปไม่ได้รถติดจะตาย ติดไม่เป็นไรกูไปไหว้ข้างนอกก็ได้ ไปถึงก็วัดปิดพอดี ปิดไม่เป็นไร <laughs> ปิดไม่เป็นไรแค่ไปวนเฉยๆก็ได้ ตอนนี้รถติดนะคะ ไปกลางคืนก็ได้ค่ะ นั่งรถเล่นไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปวน พอไปถึงก็วน ตอนนี้รถติดอีกแล้วมันก็ไม่เอาอยู่แล้วรถติด <laughs> ก็ไปเที่ยวให้ทั่วก่อน ตั้งใจแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจจะไปวัดชนะสงครามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ